ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ไอเวนนี่มันโซนิกร่างสองชัดๆ ไม่ว่าจะหันซ้ายหันขวากับหัวดูยังไงตัวนี้มันก็คือโซนิกร่างสอง ซึ่งแน่นอนครับ อันนี้เป็นเพจของ One Punch Man The Strongest เพจหลักเลยนะ เห็นไหมดูจากเขียวๆแล้วก็ติ๊กถูก เขาคนนี้คือใครกันช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยมานานกันอีกแล้ว เดือนหน้าครับ ใช่เดือนหน้าสองชั่วโมงที่ผ่านมา ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละคร meta ที่ทุกคนควรจะมีอยู่ในทีม นี่แหละครับ จุดจบสายฟรีของจริงเลยนะ แน่นอนครับว่าตัวเนี้ยมันมาเพื่อ boost ความเร็วให้กับทีม แถมยังสร้าง damage ใส่แถวหลังอย่างรุนแรงได้อีกด้วย จริงๆแล้วตัวเนี้ยควรจะมาเดือนหน้าเลยเป็นตัวที่ต่อจากบอมคือซุยริว แต่อันนี้แม่งน่าจะรัดและเอาโซนิกร่างสองเข้ามาแดกสายฟรีอย่างพวกเราอย่างไงล่ะ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเติมเกมนะ ถ้าเติมก็คือน้อยมากๆแล้วนานๆทีหนึ่งครั้ง แต่มันเลือกกระแดะเอาตัวเวนนี่เข้ามาก่อนเนี่ยนะ เรื่องตัวเนี้ยเข้าไม่เท่าไหร่ครับ ตัวดำกูนี่กับตัวอาวุธ แล้วก็เศษสากลปีศาจ เดี๋ยวไปดูเศษสากลปีศาจของผมดีกว่า และนี่คือเศษสากลปีศาจที่ผมเตรียมไว้นะ สี่สิบแปด เศษ เป็นเศษที่ไม่พอในการใช้ปั้นโซนิกร่างสองขึ้นห้าดาวภายในเดือนหน้า อย่างมากเนี่ย ถ้าจะให้ขึ้นห้าดาวอย่าง พอดีเป๊ะๆก็คงจะเป็นเดือนหน้าที่ซุยหลิวเข้า แต่ตอนเนี้ยโซนิกร่างสองมันเข้ามาแทน แล้วก็ดูนี่ครับ กล่องเลือกสากล เอส เอส อาร์ สี่สิบเอ็ด เศษ ซึ่งเดือนหน้านี้ผมควรที่จะได้เพิ่มอีกประมาณอย่างน้อยสองกล่อง และเศษปีศาจอีกอย่างน้อยสิบเศษ ตอนนี้กลายเป็นไม่ได้ครับ เราก็ต้องรอปั้นตัวอย่างโซนิกร่างสองในเดือนหน้า แต่ไม่สามารถทำสุดได้ เพราะว่ามันรัดซุยหลิวเข้ามา จริงๆเรื่องพวกนี้ครับ ผมควรที่จะไม่ทำคลิปออกมาพูดอะไรพวกนี้ เพราะว่าแต่ก่อนผมเข้าใจครับว่าด้วยความที่ว่ามันต่างกันที่เซิร์ฟและต่างกันที่ระบบเล็กน้อย การเข้าตัวละครเนี้ยมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ แต่รอบนี้เขาเอาตัว meta สองตัวติดกันมาเลยครับ อย่างเช่นตัวจากเดือนที่แล้วปู่บอม ตัวนี้เป็นตัว meta ที่ทุกคนควรจะมี สำหรับคนที่ดองตั๋วมาอย่างยาวนานเพื่อที่จะรอตัวนี้เข้าเพียงตัวเดียว แต่รอบนี้เขาเลือกกระแดะเอาตัวอย่างโซนิกร่างสองเข้ามา ขาดไม่ได้นะตัวนี้จริงๆ แต่ก่อนผมยังลังเลอยู่นะว่าจะเลือกอุปกรณ์สามดาวระหว่างของทัศหรือของโซนิกร่างสอง แต่ตอนนี้ ไม่ต้องลังเลนะครับ เลือกของโซนิกนะเพราะทัศจะตก meta ไวขึ้นถึงสองเดือน ใช่สองเดือน สองเดือนนี้เป็นสองเดือนที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ จากที่ติดมาประมาณหนึ่งปีกว่าๆลดไปสองเดือนเลยนะ ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าจะเหลี่ยมเอาตัวอะไรรัดมาก่อน อย่างเช่นเจ้า วินพายุที่สามารถ stun ตัวในทีมได้ถึงสองตัว หรือเอาอุปกรณ์สามดาวเนี่ย stun ไปเลยสามตัว ยังไงทัดก็น่าจะไม่ค่อยได้เล่นแล้วสำหรับตอนนั้น แต่ที่สำคัญคือจักรพรรดิเด็กร่างสองเนี่ยเข้ามาไวขึ้นทำให้ทัดตก meta ไวขึ้นด้วยอีกเหตุผลหนึ่ง ซึ่งเรื่องอุปกรณ์สามดาวเนี่ยขอแนะนำเป็นของโซนิกร่างสองดีกว่าทัตสึมากิร่างสองแน่นอนตอนนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครชอบทัดร่างสองมากกว่าก็จัดเลยนะ
この俺にでかい態度さえ取らなければ
แล้วก็อุปกรณ์ของโซนิกร่างสองหรือว่าการ์ดการ buff หรือพวกนี้ผมได้เตรียมไว้แล้วครับ
見逃してやってもよかったのだがな。
อย่างต่ำๆเลยก็ประมาณนี้ นี่เป็นของคร่าวๆนะสำหรับโซนิกร่างสองของผม แน่นอนว่าผมจะเปลี่ยนชิ้นนี้สลับกับทัด ชิ้นนี้
もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
ชิ้นสูตรโจมตีความเร็วสีทองอันนี้ผมจะสลับนะ แล้วก็ส่วนของการ buff ผมก็จะสลับกับยุงที่มี speed ถึงสองแถว
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかったのだがな。
ซึ่งอันนี้ผมทิ้งว่างเลยยกเว้นอันนี้เดียวเพราะมีอัตรา critical แต่ว่าแน่นอนครับ ระยะเวลาเพียงแค่เนี้ยยังไงเพชรผมก็หมดหาการ์ด buff ไม่ทันแน่ๆสำหรับสายฟรีหรือสายดองนะ สายเติมน้อยอย่างผม หรือว่าผมไม่ได้เติมมานานแล้วเหมือนกันเนี่ยก็จะหมดโอกาสที่จะปั้นตัวนี้ให้สุดแบบสุดๆจริงๆได้ ถึงการ์ด buff มันจะทองทุกชิ้นก็ตามนะอ้าวไหนๆก็พูดถึงพวกการ์ดอุปกรณ์พวกนี้เลยมาพูดถึงอาวุธสามดาวดีกว่า ที่ผมแนะนำของโซนิกร่างสองดีกว่าทัศเนี่ยเพราะว่าอะไร
もう一回 C。
หนึ่งโซนิกร่างสองของเราเนี่ยสามารถ boost speed ได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ถ้ามีอุปกรณ์สามดาวหรือปั้นขึ้นห้าดาวม่วง ส่วนของทัศเนี่ยจากอันเก่า กับ อันนี้ ทุกคนเปรียบเทียบเลยครับ พลังโจมตีคล้ายๆเดิม แต่ระเบิดจากสถานะ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีก็คือเพิ่มมาจากอันเก่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม แล้วก็ยังติดสนามพลัง ระเบิด สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก damage พลังโจมตีเหมือนกัน เพิ่มมาเยอะมากเลยนะ อันนี้ถือว่าเยอะสุดๆ จาก หนึ่งร้อยหกสิบ เป็น สองร้อยยี่สิบ เพิ่มมาประมาณ หกสิบ เปอร์ แน่นอนว่ามันโหดกว่าแล้ว และถ้าเราทำขึ้น ห้า ดาวม่วงอีก นรกมาเยือนคุณแล้วครับ ลด damage ไม่ใช่คีลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก สามสิบ เปอร์ และแถมยังดูดซับ damage ระเบิดต่อเนื่อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นค่า เอช พี ของตัวเอง โคตรแตกต่างเลยใช่ไหม แน่นอนว่าสนามพลังของทัตสึมากิร่างสองเนี่ยเป็นสิ่งที่เด็ดที่สุดในตัวนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามันตก meta ไปขึ้น ก็ไม่มีความหมายครับสำหรับสนามพลัง เพราะจะติดได้ สามตัวนะ หลังจากที่จักรพรรดิเด็กร่างสองเข้า ซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะรัดเอาเข้ามาหรือเปล่า แล้วก็แผนของผมนะ คือเดือนหน้าเนี่ยทัตสึมากิผมควรที่จะขึ้นห้าดาวเหลืองได้แล้ว หรือก็คือผมจะเอา passive skill ของทัตสึมากิจากห้าดาวเหลืองเนี่ยมาเป็นตัวแบก ตอนแรกผมกะว่าจะทำทัตสึมากิขึ้นห้าดาวม่วงด้วย แต่ทีนี้ไม่ได้แล้วครับ ต้องเป็นโซนิกอย่างเดียวเท่านั้น คลิปนี้เป็นอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะ จากช่องของผม ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบก็ฝากติดตามและฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ